สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็พามาดูหนวดยักษ์เนาะเพื่อนๆ ตัวนี้ สิบกิโลเนาะได้ได้หัวใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวนับดูก่อนได้กี่หัว เราจะนับจากปากเขานะเพื่อนๆนี่ปากมองไม่ค่อยเห็นเนาะ มีสิบปากเนาะสิบหัวนี่ก็น่าจะไซส์ห้าร้อยเนาะ ไม่สิสิบโล สิบโลนี่ก็ไซส์หนึ่งพันนะเพื่อนๆ ถ้าสิบหัวหัวละกิโลเนาะ นี่ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นี้เรารู้สึกว่าเราจะได้น้อยนะเพื่อนๆ เราทำมาสองสามก้อนแล้วแหละ เนี่ย ตัวนี้เนาะ วันนี้เราก็จะทำไปตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์เราทำเสร็จแล้วเนาะ วันนี้เราก็ไปขายงานลำไยด้วยกลับมาก็มืดกว่าจะ มาทำของเตรียมไปตลาดวันอาทิตย์อีกก็ ทำไม่ได้เยอะนะเพื่อนๆ ก็ น่าจะประมาณสามพันกว่าบาทเลยมั้ง เรายังไม่ได้นับเนาะ สามพันสี่พันนี่แหละเพื่อนๆ ไข่เราก็เตรียมไปอยู่ที่ สองกิโลเนี่ยนี่ไข่ สองกิโลเนาะ นี่เรามานับกันนะคะ วันนี้เราจะได้เท่าไหร่สำหรับ เนี่ย ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นี้เนื้อเขาหนวดเขาก็ใหญ่เนาะขนาดเราผ่าแล้วก็ ยังใหญ่อยู่นะเพื่อนๆ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นไซส์ขนาดนี้เนาะ หัวละหนึ่งกิโลเนี่ย เนี่ยนับไปทีละห้านะเพื่อนๆ หัวที่เรา ก็มีนะ ตรงที่เรา เตรียมไม่เสร็จตั้งแต่วัน เช้านี้แหละ เราเตรียมไปเรา ห่อไปเสียบแล้วนู่นด้วยนะ ก็เสียบทันไม่ทันมั่งเนาะ ก็พอได้ขายนะเพื่อนๆสำหรับงานลำไยนี่เราก็ได้ยอดอยู่ที่หกพันกว่าเกือบเกือบจะเจ็ดพัน หนึ่งร้อยแล้ว อันนี้ร้อยห้าสิบ เนี่ยวันนี้เราเตรียมได้แค่ถังเดียวเนาะ แบ่งกันช่วงนี้ก็เงียบๆอยู่นะเพื่อนๆสำหรับตลาดนะ ร้อยห้าสิบแล้วเนาะ อันนี้ สองร้อย ง่วงนะเพื่อนๆวันนี้ ใกล้จะตีสองแล้วนะเพื่อนๆ สองร้อยห้าสิบนี่ สามร้อยตรงนี้ ตรงนี้ทำไมมีหกมัด หรือว่าเราใส่เยอะเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็นับคร่าวๆเอาก็แล้วกัน หรือว่าเรา วางไว้ห้าแล้วเราหยิบไปไม่หมดก็ไม่รู้นะเพื่อนๆ สามร้อยเนี่ยประมาณสามร้อยสามสิบไม้สามสิบห้า แล้วก็มีปากด้วยนี่ รวมๆกันแล้วน่าจะได้อยู่ที่พันเจ็ดร้อยห้าสิบนี่แหละเพื่อนๆ ก็แบบ ปกติถ้าเป็นไซส์เล็กเนาะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบไม้ สามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่เกินสามร้อยสี่สิบ สามร้อยสามสิบนะเพื่อนๆเพราะว่า ก็ไม่รู้เนาะหนวดสงสัยหนวดเขาใหญ่เราทำไม้ใหญ่กว่าเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละถ้าเป็นไซส์ใหญ่นี้ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนๆเราต้องการไซส์เล็กๆกว่านี้เนาะ ส่วนปากของเราเรายังไม่เสียบหรอกพรุ่งนี้เช้าค่อยเสียบก็แล้วกันนี่ ปากเห็นไหมหัวเขาใหญ่ๆปากใหญ่ๆนั่นเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆพรุ่งนี้ก็จะต้องเตรียมไปตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์แล้ว ก็ต้องลุ้นกันเนาะ แต่ว่าสวยนะไม้ใหญ่ ถ้ามีโอกาสวันพรุ่งนี้ก็จะ ถ่ายบรรยากาศตลาดเช้าวันอาทิตย์นะเพื่อนๆก็ฝากติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ตอนนี้ก็ง่วงแล้วแหละน่าจะเข้าเข้าตีสองแล้วล่ะเพื่อนๆอาชีพอย่างนี้ก็ต้องมีความอดทนนะเพราะว่า บางทีเราขายงานนี้กลับมาต้องรีบทำต่อใส่นี่ไปตลาดนัดเช้าเนาะเนาะเพื่อนๆถ้าทำไม่เสร็จพรุ่งนี้เราจะไปสายเนาะปกติเราก็สายแล้วแหละแปดนาฬิกากว่าๆนะ ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆมือใหม่กันทุกคนนะคะสู้ๆกันไปค่ะ ไม่มีอะไรที่แน่นอนเนาะสำหรับอาชีพอิสระ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ